สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่องเอมินทีวีอีกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะไปรับเนื้อหาวันนี้มีรองเท้า กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้เฮียตี๋นะด้วยนะครับ วันนี้เฮียจะมาพูดถึงรองเท้าแล้วกัน ผมเฮียคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ยังไม่มีช่องไหนแนะนำเรื่องรองเท้า กูทำก่อนนะครับ เรื่องรองเท้าเนี่ย ก็สัมผัสมันหมดแล้วเนาะ คือในอดีตเนี่ยที่เฮียขับพวกวิ่ง LINE MAN อะไรพวกเนี้ย หรือ Lalamove อย่างเงี้ย หรือขับ Grab Car อย่างเงี้ย เฮียจะใส่รองเท้าที่เป็นแอดด้าสีดำอ่ะ ตอนนี้ไม่ได้ใส่ละ เคยเห็นไหมแอดด้าสีดำที่มันเปิดหัว แล้วก็ใส่บางทุกคนก็จะใส่รองเท้า แล้วพอสวมไปปุ๊บมันก็จะเหมือนแบบใส่รองเท้าหนังอ่ะ เฮียจะใส่อย่างนั้นในอดีต แต่ ตอนหลังที่มาเปลี่ยนเพราะว่าอะไร <laughs> โรบินฮูดไง โรบินฮูดบังคับว่าคุณ ต้อง ใส่รองเท้าหุ้มส้นเท่านั้น ไม่งั้นโดนแบน โดนตักเตือนได้ ก็มีคน ช่วงหนึ่งเฮียก็ใส่นันยางนะครับ นันยางนี่ก็สมัยตั้งแต่แบบเราเรียนเนาะในอดีตเมื่อเฮียก็ประมาณสัก15ปีที่แล้ว10กว่าปีที่แล้วเรียน นะก็ยังใส่ได้อยู่ แต่นันยางปัญหาคือถ้าเราลุยฝนเมื่อไหร่เนี่ย แสงมันบุบวาบบุบวาบเนาะขออภัย นะครับ ถ้าเราลุยฝนเมื่อไหร่มันก็เปียกถูกปะ มันเป็นปัญหาแหละ แล้วมันชื้น ก็มีคนไปพวกแนะนำพวกแบบรองเท้ายางอย่างเนี้ยก็ดีนะ ก็จะมี3แบบแล้วกัน มาแนะนำนะครับ มีทั้งแพงและถูกแล้วก็ราคากลางๆนะครับ ในตัวเนี้ย สั่งจาก Shopee ได้นะครับ มันจะมีบางร้านลองไปดูรีวิวดูแล้วกัน เดี๋ยวถ้าเฮียมีลิงก์เนี่ยเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้โพสต์ใน description ด้านล่างนะครับ อันเนี้ยดีก็มันก็ดีอย่างอันนี้แต่ว่า คือ เฮียเป็นคน ตีนไซส์ใหญ่ 43 น่าจะมีใหญ่กว่านี้แน่ๆ 45 46 มันมีแหละ แต่ 43 เนี่ยใหญ่นะครับ แล้วก็ เวลาถ้าซื้อเล็กเกินไปก็คับ แล้วตีนเฮียมันบาน มันไม่ได้แบบเรียวๆถูกปะ มันไม่ได้เรียวๆเรียวๆแบบนี้มันบานออกมาอย่างนี้ รุ่นนี้ราคาถูกประมาณ150มีคนแนะนำในกลุ่มพวก โรบินอยู่นะครับ ก็เฮียก็ไปหาซื้อมา ใส่มาอันนี้เป็นรุ่น2แล้ว รุ่นแรกก็ ข้างล่างมันเริ่มสึกมันลื่นนะครับ เวลาแบบ ขยับรถมอเตอร์ไซค์ทีก็แทบล้ม ตัวนี้ดีไหม ก็ดีพอสมควร นุ่มนะครับ นุ่ม ยางนุ่ม นะครับ แล้วก็ทนทาน ไม่ขาดง่าย ต่อให้เหยียบส้น บ่อยๆ ก็ไม่ค่อยเป็นไร นะครับ แต่อายุการใช้งานก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 3 เดือนถ้าใส่ทุกวันเนาะ3-4 เดือนประมาณนี้เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะเริ่มสึกแล้วนะครับจะเริ่มสึก นะครับถ้าใส่ทุกวันเป็นประจำแล้วก็ ถ้าไม่ใหญ่พออ่ะใส่ถุงเท้าแล้วมันคับ แล้วปัญหาของมันก็คือว่า พวกนี้เวลาฝุ่นมันเข้าไปอ่ะ ฝุ่นมันจะเข้าไปเกาะอยู่ตรงนี้ ถ้า วันใส่ไป1วันแล้วกลับมาไม่ได้ล้างอ่ะอีกวันไปใส่ปุ๊บนะ ขี้ดินเต็มเลย ปัญหาของมันแหละแต่ว่าเวลาโดนน้ำฝนก็ง่ายต่อการล้าง นะครับ อันนี้ก็ของถูกนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปดูของแพงเลยนะครับตัวนี้เป็นคอร์สนะครับคนก็รู้จักดีมีของก๊อปเยอะแยะนะครับในท้องตลาด นะครับตัวนี้เป็นคอร์สนะครับ ตัวนี้ซื้อเมียซื้อให้นะครับปีที่แล้ว1 ปีแล้วนะครับซื้อจาก ซูเปอร์สปอร์ตในเซ็นทรัล ก็ราวๆพันประมาณทับ 1,400 1,500 ถามว่ามันใส่ดีไหม จริงๆอ่ะพอหุ้มมาอย่างเงี้ยมันก็เหมือนหุ้มส้นถูกปะ เราใส่ถุงเท้าเข้าไปด้วยแต่เฮียสมมติจะใส่วิ่ง LINE MAN Shopee แล้วพวกนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเอาไว้วิ่งโรบินนะครับเพราะว่ามันหุ้มส้นเต็มๆแต่ว่าพอใส่ไปปุ๊บเนี่ยเห็นปะมันก็ดูไม่ออกหรอกว่า มันก็ดูว่ามันเป็นหุ้มอันนี้ถามว่าดีไหมทนไหมทนเพราะว่ามันแพงมันต้องทนดิว่ามันแพง แต่ปัญหาคือแม่งแพงอะเนี่ย ปีหนึ่งเราซื้อใส่ทีก็1,000 กว่าบาทถูกไปบางคนก็บอกว่าก็คุ้มแล้ว1,000ปีหนึ่งอันนี้ประมาณปีเศษๆนะครับอันนี้จะเริ่มสึกแล้ว นะครับเริ่มลื่นแล้วนะดอกเริ่มหมดแล้ว นะครับเบอร์ 10เหมือนกันตัวนี้ใส่หลวมๆนะครับ บางทีเฮียใส่วิ่ง Shopee อย่างเงี้ยวิ่ง LINE MAN ก็จะใส่ถุงเท้าไปด้วย นะครับมันก็จะดูแบบสะอาดตานิดนึงถ้าเราใส่แค่โลก ไม่ใส่ถุงเท้าไปเนี่ย มันจะดูไม่สะอาดตานะครับ ตัวนี้จะไม่ค่อยพบปัญหาเรื่อง ฝุ่นด้านในเท่าไหร่ นะครับฝุ่นตรงนี้จะไม่ค่อยพบปัญหาเท่าไหร่ไม่เหมือนคู่เมื่อกี้ นะครับแล้วก็ นิ่มไหม พอสมควรไม่ได้ถือว่านิ่มมากแต่ว่าถ้าคุณซื้อของปลอมในท้องตลาดในราคาที่100 กว่าบาท200แข็งนะครับแข็ง มีคนเล่าประสบการณ์มาแล้วว่ามันแข็ง แต่ถ้าซื้อของแท้ในห้างนะครับก็ประมาณ 1,500 บางคู่เนี่ยถึง 2,000 นะครับบางคู่มาคอลเลกชันใหม่ๆถึง 2,000 ก็จะนุ่ม นะครับ ใส่มาปีนึงเลยก็ยังถือว่า ไม่ทำมันไม่กัดรองเท้าละมันไม่กัดตีนเราอะ นะครับตัวนี้ เสร็จแล้วคู่นี้เฮียจะนำเสนอเลย ยี่ห้อนี้เราอยู่กับเรามานานเนิ่นนานในอดีตถ้าเราจำความได้เนาะ โฆษณาของยี่ห้อเนี้ยแอดด้า ก็จะชูโรงมาเรื่องเบาและนุ่มใส่สบาย ในอดีตเลยนะถ้าคุณเห็นโฆษณาใน ฟรีทีวีนะในอดีตนี้ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคุณจะเห็นนี่เลย จะโชว์ว่าแอดด้าลอยได้ลอยได้ลอยได้ถูกปะ นะครับ รุ่นนี้เฮียสั่งมาจาก Shopee การสั่งแนะนำให้สั่งช่วงวันที่ วันที่เป็นวันเดียวกัน 33 44 55 66 หรือวันพวก วันที่ 15 25 ของ Shopee มันจะมี Line of ไม่ใช่ มันจะมีร้าน Shopee Mall ของไม่ใช่ดิ พูดผิดร้าน Mall ของ Adda ใน Shopee นะครับ อันนี้เป็นของแท้แน่นอน แนะนำราคาของแท้กับของปลอมแม่งไม่ได้ห่างกัน สมมุติราคาปกติใน Shopee ที่ยังไม่ได้ลดราคาตัวนี้จะอยู่มาสัก 350 ของปลอมแม่งอยู่ประมาณ200 นิดๆบางเจ้า199แนะนำอย่าซื้อของปลอม ให้ซื้อของแท้100 300เนี่ยซื้อมา เฮ้ยแม่งมหัศจรรย์อะ แม่งใส่เลยแม่งนิ่มจริงแม่งนุ่มจริงๆเว้ยแบบ คือพื้นตรงเนี้ย มันเป็นพื้นที่หนา ลองเปรียบเทียบระหว่าง Adda กับคอร์สนี่เห็นปะใกล้เคียงกันมากเลย ใส่ใกล้เคียงกันมาก พอวันนี้ไปลองใส่มา1วันเว้ย มีความรู้สึกเฮ้ย ราคาสาอันเนี้ยซื้อในช่วงโปรที่มันลดนะ250คู่หนึ่ง250เฮียก็ถูกอ่ะแล้วแม่งหุ้มส้นด้วยคือเนี่ยแม่งหุ้มส้นอ่ะ ใส่ถุงเท้าไปปุ๊บแม่งดูไม่ออกเลยว่ามันคือรองเท้าแบบเนี้ย สบายใส่สบายจริงๆวันนี้แล้วมันพื้นหนาเนี่ยมันทำให้เราแบบมันออกแรงซับแรงกระแทกจากพื้นอ่ะเวลาเราแบบ เอาพื้นลงเอาไม่ใช่เอาส้นตีนลงพื้นปุ๊บใช่ไหม พอมันหนาปุ๊บเนี่ยมันมีแรงแบบแรงซับเยอะตรงนี้นุ่ม เดี๋ยวลองกดให้ดู เห็นปะวะ นุ่มจริง ลองใส่แล้วนุ่มจริงถ้าไม่เชื่อลองสั่งมาดูนะครับเพราะว่าคู่ไม่กี่บาท ไม่เกิน300แนะนำให้สั่งที่บอกว่าพวกวันที่มีโปรโมชั่นลดราคาของ Shopee อ่ะ มันก็มีส่งฟรีด้วยแล้วก็มีส่วนลดด้วยของ Adda มีหลายแบบเฮียสั่งสีนี้มามันจะมีสีแดงสีส้มสีเหลือง ดี ถูกมากเพราะว่าซื้อ Adda สมมติเนี่ยอันนี้ในราคาปกติคอร์สเนี่ย ก็ประมาณ 2,000 อ่ะซื้อ Adda ได้ประมาณเกือบ10คู่อ่ะ ให้ประมาณสัก7-8 คู่อ่ะแต่ความทนทานคือว่าไม่น่าต่างกัน ดูจากร่องเพราะว่าหนึ่งถ้า <coughs> นะครับก็ ง่ายๆครับ ร่องมันลึกนะครับแล้วก็ มันทำให้ดอกยางมันหายช้าลงก็แสดงว่ามันน่า จะทนจริงๆอ่ะประมาณราคาประมาณนี้ใช้ครึ่งปีแล้วใช้ทุกวันนะกับมอเตอร์ไซค์นะเรียกว่าคุ้ม ครึ่งปีซื้อครั้งหนึ่งถูกปะ ก็ถือว่าคุ้มนะ6 เดือนซื้อครั้งหนึ่ง แต่มันทนด้วยมันทนกว่าตัวนี้ตัวที่ถูกๆตัวนี้นะครับมันทนกว่าเพราะว่าอันนี้มันใช้ไปเนี่ยแป๊บเดียวเองมันก็จะเริ่มแบบ ไอ้นี่แหละเพราะเราบางทีเราต้องเอาขาลงเพื่อลูดกับพื้นไปบ้างมันก็จะ ดอกยางมันก็หายไปบ้าง นะครับ ก็แนะนำนะครับตัวนี้ Adda เดี๋ยวเฮียทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป นะครับลองไปหาข้อมูลดูเฮียว่าตัวนี้ใช้ดีนะครับก็คงยังไม่มีใครมานั่งเปรียบเทียบรองเท้าให้ดูเนาะสำหรับไรเดอร์นะครับวันนี้ก็มาเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันเพราะว่า หลายๆคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยฝนตกอ่ะรองเท้าอ่ะบางทีมันก็เปียกอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนถ้าคุณใส่รองเท้าผ้าใบที่เป็นผ้าใบเลยอ่ะ แล้วแพงๆอ่ะเฮียว่าไม่แนะนำให้ใส่หรอกใส่แบบนี้ก็ได้ถูกๆแล้วอย่างเงี้ยมัน หุ้มรองเท้าเราได้ดีกว่า รองเท้าที่แบบถ้าเราซื้อคู่ละ 3,000 อย่างเงี้ยใส่ไปพังถูกปะอันนั้นอ่ะให้ใส่ไปเที่ยวดีกว่าแล้ววันนี้ใส่ไว้ทำงาน work นะครับแนะนำไปซื้อกัน โอเคอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ช่อง เอมินทีวีให้เฮียตี๋ด้วยนะครับสวัสดีครับ